สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับข้าวโพดอีกเช่นเคยนะคะ ในรายการลูกสาวบ้านสมเด็จค่ะ ก่อนอื่นเลยเนาะหนูขออนุญาตค่ะ ฝากช่องทางการติดต่อค่ะ ช่องทางเดิมเลยเนาะเป็น ID Line ค่ะข้าวโพด1993 ค่ะ ส่วนเบอร์โทรก็ 0952832148 ค่ะ ท่านใดที่เพิ่งเข้ามาใหม่ฝากกดติดตามค่ะ เพื่อจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนคลิปถัดไปนะคะสำหรับผู้ที่ติดตามอยู่แล้วก็อย่าลืมค่ะกดไลค์กดแชร์เนาะเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้หนูนำสิ่งดีๆได้ มาแบ่งปันกันเรื่อยๆไปชอบไม่ชอบค่อยว่ากันนี่ก็เรื่องหนึ่งเนาะวันนี้มากันใน EP ที่ 53 แล้ว EP 53 เนาะวันนี้ก็วันที่ 18 ค่ะ เดือนพฤษภาคมเนาะ2568จ้ะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาวันนี้เริ่มเลยเนาะมีทั้งหมด 27 รายการ เริ่มที่รายการที่ 1 ค่ะ เป็นเนื้อผงองค์ใหญ่ค่ะ ลงรักนะด้านหลังเป็นพญามังกรแบบนี้ เป็นเนื้อผงนะคะ องค์ใหญ่ลงรักนะ ลงรักลงรักต้องรอลิงเนาะลงรักค่ะ นี่ รายการนี้เป็นเบอร์1 EP ที่ 53 เป็นเนื้อผงลงรักค่ะ เป็นองค์ใหญ่เนาะแบบนี้จ้ะใส่กับทองพร้อมใช้งานให้แบบนี้นะคะ ห่วงไม่ต้องกลัวว่าจะไม่ได้ไปนะคะเนาะปิดแล้วใส่ให้ทันทีจ้ะนี่เพราะบางท่านแบบว่าอ่ะก็ค่อนข้างเนาะว่าไม่ได้ <laughs> รายการนี้เป็นเบอร์1 EP 53จ้ะด้านหลังเป็นองค์พญามังกรจ้ะรายการนี้เป็นเบอร์1นะคะ จะเป็นองค์ขนาดนี่เห็นไหมอ่ะขนาดนี้เลยนะ นี่ด้านหน้าเป็นองค์พระสมเด็จเนื้อผงนะคะ สีขาวสีไข่สีนวลแบบนี้นะ แล้วก็มีฝั่งพลอยเนาะฝั่งพลอยมงคลจ้ะลงรักด้านหลังพญามังกร500ส่งฟรีเก็บปลายทางได้จ้ะเบอร์1 EP 53 นะ แจ้งเบอร์พร้อม EP หนูได้เลยนะคะ อยากดูรายการไหนแจ้งมาได้เลยจ้า ถัดมาค่ะ รายการนี้เป็นเบอร์2ค่ะยังอยู่ที่กันลงรักขนาดใหญ่เนาะนี่อ่ะครับประมาณ4 นิ้วอ่ะเนี่ยแบบนี้รายการนี้เป็นเนื้อผงค่ะฝังพลอยมงคลนะคะ ลงรักเนาะสวยๆจ้ะเป็นเนื้อผงสวยๆด้านหลังรายการนี้เป็นเจ้าแม่กวนอิมพันกรจ้ะหรือเจ้าแม่กวนอิมพันมือเนาะลงรักสวยๆเช่นกันจ้ะนี่เห็นไหมรายการนี้เป็นเบอร์2 EP 53จ้ะ500ส่งฟรีแล้วมีบริการเก็บปลายทางให้ทุกรายการเลยนะ แจ้งได้เลยสะดวกแบบไหนแจ้งหนูได้เลยค่ะโอนก็มีค่ะปลายทางก็ได้เนาะนี่สวยๆนะคะ เบอร์2 EP 53 นะแจ้งเบอร์พร้อม EP ได้เลย ถัดมาค่ะรายการนี้เป็นเบอร์ที่ 3 ค่ะ สมเด็จลงรักนะเนื้อผงขององค์ใหญ่ค่ะแล้วก็ฝังเนาะอันนี้เป็นเหมือนเม็ดพระธาตุเลยสวยๆเบอร์3ค่ะด้านหลังค่ะรายการนี้เป็นท้าวเวสฐานคุดจ้ะ เป็นท้าวเวสสุวรรณฐานคุดเนาะเนี่ยอ่ะสวยๆจ้ะลงรักนะรายการนี้เบอร์3 EP 53นะ500ส่งฟรีแล้วมีบริการเก็บปลายทางให้จ้ะแจ้งเบอร์พร้อม EP ได้เลยนะคะดูรายการไหนแจ้งหนูมาเนาะเบอร์3 EP 53หนูผ่านเลยนะคะหนูผ่านเนาะถัดมาค่ะรายการนี้เนาะ สมเด็จกิ่งจ้ะเป็นพิมพ์ไกเซอร์หลังพญานาคนะคะเป็นสมเด็จกิ่งพิมพ์ไกเซอร์หลังพญานาคมั่งมีร่ำรวยจ้ะแล้วก็ระฆังสมเด็จโตคุดจะวจเป็นพิมพ์ไกเซอร์นะคะเป็นเนื้อทองทิพย์ด้านหลังเป็นพญานาคราชเป็นสมเด็จกิ่งกิ่งดังนะรายการนี้เป็นเบอร์4 EP 53จ้ะ500ส่งฟรีแล้วมีบริการเก็บปลายทางให้จ้ะ มีบริการเก็บปลายทางให้เนาะเบอร์4 EP 53หนูผ่านนะถัดมาเนื้อสีเงินจ้ะเบอร์5เนาะนี่จ้ะ ตอกซุ้มตอกฐานค่ะตอกพื้นเนาะวจวจค่ะด้านหลังเป็นหลังพระที่นั่งแบบนี้แล้วก็ตอกวจค่ะสวยๆเบอร์นี้เบอร์5 EP 53แจ้งเบอร์พร้อม EP ได้เลยค่ะอยากดูรูปเพิ่มเติมก็แจ้งเบอร์พร้อม EP ได้เลยนะคะนี่ เพราะบางท่านอะเข้ามาไม่ได้อยากมาดูอะไรมากหรอกดูแค่ลักษณะเนาะแล้วก็จะมาขอรูปทางช่องทางไลน์อีกทีหนึ่งเนาะเนี่ยอะ นี่ เบอร์5นะคะ EP 53 500ส่งฟรีเก็บไปทางได้จ้ะถัดมารายการนี้เป็นเบอร์ที่6ค่ะเป็นพิมพ์พุทธซ้อนค่ะพื้นเรียบตอกวจนะคะด้านหลังค่ะเป็นกับหัวแบบนี้เลยนะคุดค่ะวจแล้วก็2408เนี่ยกับหัวแบบนี้จ้ะ นะ รายการนี้เป็นเบอร์6ค่ะ เบอร์6 EP 53นะ เบอร์6 EP 53จ้ะ500ส่งฟรีแล้วมีบริการเก็บปลายทางจ้ะเนื้อทองทิพย์สวยๆแบบนี้พิมพ์พุทธซ้อนนะ ผ่านเลยเนาะเบอร์6นะ ถัดมารายการนี้เนื้อทองทิพย์ค่ะพิมพ์ปกโพพิมพ์ปกโพทุมซุ้มถักนะซุ้มถักค่ะแล้วก็มีนี่ฐานแซมเนาะ ซุ้มถักฐานแซมปกโพวจวจจ้ะด้านหลังค่ะพิมพ์คะแนนคุดจ้ะสมเด็จโตเจ้าสัวร่ำรวยโคตรเศรษฐีวังหน้าจ้ะรายการนี้เนื้อทองทิพย์เบอร์7ค่ะ EP 53นะสวยๆเลย500ส่งฟรีแล้วมีบริการเก็บปลายทางค่ะแจ้งเบอร์พร้อม EP หนูมานะแจ้งเบอร์พร้อม EP ได้เลยเนาะผ่านนะถัดมาค่ะรายการนี้เป็นหยกกลมจ้ะ รายการนี้เป็นหยกกลมจ้ะเจ้าแม่กวนอิมนั่งสิงเนาะ เป็นเจ้าแม่กวนอิมนั่งสิงนะคะสวยๆลงรักนะเป็นอ๋อนี่จ้ะอ่ะ เป็นหยกกลมแบบนี้ด้านหลังประดับค่ะเป็นองค์พระแก้วสามฤดูแบบนี้ฐานสิงนะคะ รายการนี้เป็นเบอร์ที่8ด้านหลังประดับเนาะเป็นพระแก้วสามฤดูแบบนี้ฐานสิงค่ะประดับอัญมณีเม็ดพระธาตุแล้วก็อ่ะหมุดทองสวยๆค่ะเบอร์8นะด้านหน้าเป็นหยกกลมเนาะเจ้าแม่กวนอิมนั่งสิงนะคะ เบอร์8 EP 53ค่ะ500ส่งฟรีแล้วมีบริการเก็บปลายทางค่ะแจ้งเบอร์พร้อม EP ได้เลยนะแจ้งเบอร์พร้อม EP ได้เลยเบอร์8หนูผ่านเนาะถัดมาค่ะรายการนี้หยกกลมจะเห็นเนาะหยกกลมค่ะพิมพ์พระพุทธเจ้าเนาะพิมพ์พระพุทธเจ้าลงรักหลังประดับจ้ะรายการนี้เป็นเบอร์9จ้ะหลังเป็นองค์สมเด็จโตเจริญกรรมฐานเนื้อทองเหลืองประดับค่ะอัญมณีเนาะแล้วก็เม็ดพระธาตุค่ะหมุดทองแบบนี้นะสวยๆเบอร์9 EP ที่53เป็นหยกเขียวพิมพ์พระพุทธเจ้าหลังประดับเป็นสมเด็จโตเนื้อทองเหลืองนะเบอร์9 EP 53 500ส่งฟรีเก็บไปทางได้จ้างเบอร์พร้อม EP หนูได้เลยค่ะ ถัดมาจ้ะรายการนี้เนาะเป็นองค์พระสมเด็จเนื้อทองทิพย์ค่ะตอกภาษาจีนเนาะแล้วก็ตรงนี้จะเป็นสัญลักษณ์วจไหมมันไม่ชัดนะคะทุกคนนี่มันไม่ชัดเนาะตอนแต่ข้างหลังอะชัดนี่ฝังหมุดค่ะขวดโตด้านหลังเป็นรูปเนาะเหมือน 3D แบบนี้ค่ะเป็นรูปสมเด็จโต 3D แบบนี้นะคะรายการนี้เป็นเบอร์10ค่ะสวยๆเลยนะเนื้อทองทิพย์เนาะด้านหลังเป็นรูปสมเด็จโตฝังหมุดค่ะหัวโตแล้วก็สัญลักษณ์จปรเบอร์10 EP 53จ้ะแจ้งเบอร์พร้อม EP ได้เลย500ส่งฟรีมีบริการเก็บปลายทางให้ทุกรายการทุกเบอร์เลยนะถัดมาค่ะรายการนี้เป็นเบอร์ที่11จากเนื้อทองทิพย์เกศสะบัดเนาะวจวจค่ะพื้นสูงเป็นตอกดอกปีกุลสวยๆจ้ะอ่ะอยากดูรูปเพิ่มเติมก็แจ้งเบอร์พร้อม EP ได้เลยนะคะด้านหลังค่ะคุดจากจปร2408เงินทองร่ำรวยจากรายการนี้เป็นเบอร์11 EP 53จ้ะเบอร์11 EP 53นะคะ500ส่งฟรีมีบริการเก็บปลายทางแจ้งเบอร์พร้อม EP ได้เลยค่ะถัดมารายการนี้เป็นเบอร์12จ้ะเป็นเกตทะลุซุ้มนะเป็นพิมพ์ที่ใส่ชฎาแบบนี้เนาะแล้วก็มีสัญลักษณ์วจวจค่ะพื้นซุ้มตอกค่ะสวยๆแบบนี้นะรายการนี้เบอร์12 EP 53ด้านหลังค่ะคุดจะจปร2408ร่ำรวยเงินทองค่ะรายการนี้เป็นเบอร์12 EP 53ขอรูปแจ้งเบอร์พร้อม EP ได้เลยนะเนี่ยสวยๆค่ะนี่เป็นพิมพ์ที่ใส่ชฎาแบบนี้อ่ะ <laughs> ก็ยังพูดแบบพูดยังไม่แบบเต็มปากเต็มคำเหมือนเดิมนะคะยังมีอาการเจ็บปากอยู่เล็กน้อย <laughs> เบอร์12หนูผ่านนะ500ส่งฟรีเก็บไปทั้งได้จ้างเบอร์พร้อม EP มาค่ะมาค่ะรายการนี้เป็นเบอร์13เป็นเนื้อเงินจ้ะเป็นเนื้อสีเงินค่ะพิมพ์พุทธซ้อนตอกดอกพิกุลนะคะวจวจนะรายการนี้เบอร์13 EP 53เป็นเนื้อสีเงินเนาะด้านหลังเป็นสมเด็จโตเจริญกรรมฐานเนาะวจวจค่ะหน้าโต๊ะหมู่แบบนี้เขาเรียกพิมพ์โคตรเศรษฐีเนาะรายการนี้เบอร์13 EP 53จะ500ส่งฟรีแล้วมีบริการเก็บปลายทางให้ทุกรายการเลยจ้ะแจ้งเบอร์พร้อม EP มาเนาะ เบอร์13หนูผ่านนะคะ ถัดมารายการนี้เนื้อทองทิพย์เนาะเป็นซุ้มลายกระหนก เป็นเกตทะลุซุ้มไหมอ่ะนี่เห็นอยู่นะ แล้วก็เป็นซุ้มลายกระหนกแบบนี้จดสวยๆเลยเบอร์14เบอร์14 EP ที่53ค่ะ หลังฝังหมุดค่ะ2408วจแล้วก็ปั๊มคุดค่ะ รายการนี้เบอร์14 EP 53นะ500ส่งฟรีแล้วมีบริการเก็บปลายทางค่ะ แจ้งเบอร์พร้อม EP หนูได้เลยค่ะ ดูรายการไหนแจ้งหนูมาเนาะอยากดูรายการไหนเพิ่มเติมนะคะ แจ้งเบอร์พร้อม EP ได้เลยเบอร์14หนูผ่านนะ ถัดมาค่ะรายการนี้เนื้อเหล็กไหลเหล็กดูดค่ะ เป็นสีทองลงรักนะ เนื้อเหล็กไหลเหล็กดูดสีทองลงรักค่ะ ด้านหลังประดับค่ะ เป็นองค์ชุดเบญจภาคีแล้วก็ประดับด้วยพิกุลนะคะ พิกุลเนื้อทองเหลืองแบบนี้ลงรักนะคะ รายการนี้เป็นเบอร์15จ้ะรายการนี้เป็นเบอร์15 EP ที่53เนื้อเหล็กไหลเหล็กดูดสีทองลงรักแบบนี้หลังประดับเป็นชุดเบญจนะ500ส่งฟรีเก็บปลายทางได้ค่ะ แจ้งเบอร์พร้อม EP หนูได้เลย ถัดมาค่ะเป็นเบอร์16เนาะเป็นเบอร์16ค่ะ เป็นองค์สมเด็จเกศทะลุซุ้มไหมเนี่ยเดี๋ยว ไม่ใช่นะจ๊ะ <laughs> เป็นเกศจรดซุ้มค่ะ สัญลักษณ์วจแล้วก็ฝังหมุดจ้ะเป็นเนื้อทองทิพย์นะคะ รายการนี้เป็นเบอร์16ค่ะ ด้านหลังมี จารึกเนาะเป็นพระสมเด็จค่ะโชคคุ้มภัยนะคะ สมเด็จโตปลุกเสกสร้างถวายร52411แบบนี้นะคะ เป็น เบอร์16 EP ที่53นะคะ สวยๆแบบนี้เลย ด้านหน้าฝังหมุดนะ ด้านหลังมีจารึกค่ะ500ส่งฟรีเก็บปลายทางได้ แจ้งเบอร์พร้อม EP มาได้เลยค่ะ ดูรายการไหนแจ้งหนูได้เลยนะ เบอร์16หนูผ่านนะ ถัดมาเป็นเบอร์17ค่ะหยกกลมพิมพ์พระพุทธเจ้ามีสัญลักษณ์อยู่ตรงนี้นะนี่ อ่ะเนี่ย รายการนี้เป็นเบอร์17ค่ะ ลงรักสวยๆเป็นหยกกลมพิมพ์พระพุทธเจ้าหลังประดับค่ะ เป็นองค์พระกิ่งเนื้อทองเหลืองแล้วก็ประดับด้วยพระแก้วค่ะแล้วอัญมณีเนาะหมุดทองค่ะ เบอร์17 EP 53ค่ะ500ส่งฟรีมีบริการเก็บปลายทางนะมีบริการเก็บปลายทางให้ทุกรายการเลย แจ้งเบอร์พร้อม EP มาจากเบอร์17 EP 53นะ ถัดมาค่ะรายการนี้เบอร์18จ้ะนี่มีสัญลักษณ์อยู่ตรงนี้นะ รายการนี้เบอร์18ค่ะหยกกลมรายการสุดท้ายของวันนี้ค่ะ เป็นพิมพ์พระพุทธเจ้าเนาะหยกกลมแล้วก็ลงรักสวยๆจ้ะด้านหลังประดับค่ะ เป็นองค์สมเด็จโตเจริญกรรมฐานเนื้อทองเหลืองประดับอัญมณีค่ะหมุดทองแล้วก็พิกุลนะสวยๆเบอร์18 EP 53จ้ะ500ส่งฟรีเก็บปลายทางได้แจ้งเบอร์พร้อม EP หนูได้เลยนะคะ อยากดูรายการไหนแจ้งหนูมาได้เลยจ้านี่อ่ะสวยๆผ่านนะ ผ่านนะ ถัดมาค่ะ รายการนี้ค่ะ สมเด็จกิ่งนะคะ เป็นชุดเบญจภาคีค่ะ นี่ปั๊มคุดนะ แล้วก็รายการอื่นจะเป็นแบบนี้จ้ะ นี่ อันนี้จะเป็นพระนางพญานะ รายการนี้จ้ะ เป็นเบอร์19ค่ะ เป็นชุดเบญจภาคีนะ เป็นชุดเบญจภาคีค่ะ5องค์1เซต5องค์แบบนี้ นี่ รายการนี้เป็นเบอร์19เป็นชุดเบญจภาคีเนื้อทองทิพย์จ้ะ เป็นชุดเบญจภาคีเนื้อทองทิพย์ค่ะ ไปยกเซต5องค์5ชิ้นแบบนี้นะคะ หนูขอที่ราคาเดิมเนาะ 2,300 หนูจะส่งให้ฟรีแล้วมีบริการเก็บปลายทางค่ะ นะ สวยๆค่ะ เนาะ 2,300 จะส่งฟรีมีบริการเก็บปลายทางชุดเบญจภาคีเบอร์19 EP 53 แจ้งเบอร์พร้อม EP ได้เลยนะคะ อยากดูรูปแจ้งมาได้เลยค่ะ เนาะผ่านนะ ผ่านนะคะ เดี๋ยววางก่อน นี่วางกับรังไว้ก่อน วางกับรังไว้ก่อนนะ ถัดมาค่ะ เบอร์20เป็นเนื้อแร่ค่ะ เนื้อแร่เนาะ เป็นพิมพ์วัดเกตฐาน9ชั้นติดแผ่นทองค่ะ เนื้อแร่เบอร์20วัดเกตฐาน9ชั้นติดแผ่นทองหลังเรียบลงรักค่ะ นี่ แบบนี้ รายการนี้เบอร์20ค่ะ EP 53นะ ขอราคาเดิมเลย600ส่งฟรีมีบริการเก็บปลายทางค่ะ ปิดคู่ไป 1,100 เช่นเดิมเนาะแจ้งเบอร์พร้อม EP ได้เลยค่ะ เบอร์20นะ600ส่งฟรีเก็บปลายทางได้ ถัดมาค่ะ รายการนี้เป็นคดไม้สักพิมพ์วัดเกตเนาะฐาน7ชั้นค่ะ ใช่ไหม2 4เดี๋ยว เอานับบัทวนนะ 2 4แม่ อ่ะ7ชั้นจ้ะ <laughs> นับทวนแล้ว เป็นคดไม้สักค่ะ วัดเกตฐาน7ชั้นติดแผ่นทองหลังเรียบค่ะ ลายไม้สวยๆเหล็กไหลเล็กดูดดูติดจ้ะ รายการนี้เป็นเบอร์ที่21ค่ะ เป็นวัดเกตคดไม้สักติดแผ่นทองลงรักด้านหลังลายไม้สวยๆ600ส่งฟรีแล้วก็เก็บไปทางได้จ้ะ แจ้งเบอร์พร้อม EP มานะเบอร์21จ้ะ EP 53นะ ผ่านเลยนะ600ส่งฟรีเก็บปลายทางได้ปิดคู่ก็เอาไปราคาเดิม 1,100 จ้ะ ถัดมาค่ะรายการนี้นี่ EP นี้ได้มา2องค์นะ วัดเกตฐาน9ชั้นค่ะ เนื้อแร่นะ ติดแผ่นทองลงรักค่ะ หลังเรียบนะ นี่ สวยๆ EP นี้ได้มาแค่2องค์นะจ๊ะ ปิดก่อนได้ก่อนเนาะ รายการนี้เป็นเบอร์22วัดเกตฐาน9ชั้นค่ะ เนื้อแร่สีดำนะ ติดแผ่นทองลงรักหลังเรียบ600ส่งฟรีมีบริการเก็บปลายทางจ้ะ ปิดคู่ไป 1,100 นะ เบอร์22นะ หนูผ่านเลยนะ ผ่านเลยนะคะ อยากดูเนาะแจ้งเบอร์พร้อม EP มาจ้ะ แอดไลน์ได้เลยเนาะถัดมารายการนี้เป็นเบอร์23จ้ะเป็นพิมพ์ ไกเซอร์ค่ะ ติดแผ่นทองเนื้อคดไม้สักลงรักค่ะ เป็นคดไม้สักลงรักเนาะพิมพ์ไกเซอร์ค่ะหลังเรียบลายไม้สวยๆจ้ะเห็นไหม อันนี้เป็นรอยเฉยๆนะคะ ไม่ได้แตกนะ เป็นรอยตามลายไม้เฉยๆนะคะ ไม่ได้แตกแต่อย่างใดเนาะนี่ รายการนี้เป็นเบอร์ 23 คดไม้สักพิมพ์ไกเซอร์ติดแผ่นทองค่ะเหล็กไหลเหล็กดูดดูดติด 600 ส่งฟรีมีบริการเก็บปลายทางจ้ะเบอร์ 23 EP 53 นะ 600 ปิดคู่เอาไป 1,100 เช่นเดิมนะคะ วันนี้ราคานี้มีแค่ 4 องค์นะ ถัดมาค่ะ เบอร์ 24 ค่ะ ไกเซอร์เนื้อเหล็กไหลเหล็กดูดค่ะ สีม่วงอมฟ้าเนาะเป็นสีม่วงอมฟ้าค่ะ เนี่ยแบบนี้จ้ะ เบอร์ 24 ค่ะ สีม่วงอมฟ้าเนื้อเหล็กไหลเหล็กดูดพิมพ์ไกเซอร์ค่ะหลังประดับนะเป็นพระกิ่งจ้ะประดับอัญมณีหินสีแดงนะคะ หินสีแดงแล้วก็ประดับอัญมณีสวยๆจ้ะรายการนี้เป็นเบอร์ที่ 24 EP 53จ้ะ500 ส่งฟรีแล้วมีบริการเก็บปลายทางให้จ้ะแจ้งเบอร์พร้อม EP หนูมาได้เลยนะเบอร์ 24 ค่ะเหล็กไหลเหล็กดูดพิมพ์ไกเซอร์องค์ใหญ่แบบนี้นะ สีม่วงอมฟ้าเนาะเบอร์ 24 500 ส่งฟรีเก็บปลายทางได้จ้ะถัดมาค่ะรายการนี้เนาะ เนี่ยเบอร์ 25 ค่ะ พิมพ์ไกเซอร์องค์ใหญ่เนื้อเหล็กไหลเหล็กดูดค่ะ สีออกเขียวแมงทับนะ เอาจริงๆเนาะเนี่ยอ๋อ นี่จ้ะ ออกสีแมงทับอะออกเขียวเขียวฟ้าฟ้านะคะ รายการนี้จะเป็นเบอร์ 25 EP 53 จ้ะ พิมพ์ไกเซอร์เหล็กไหลเหล็กดูดหลังประดับจะเป็นองค์สมเด็จโตประดับหินสีแดงค่ะ แล้วก็ประดับอัญมณีแบบนี้เนาะ เบอร์ 25 EP 53 จ้ะ 500 ส่งฟรีแล้วเก็บไปทางได้ค่ะ แจ้งเบอร์พร้อม EP ได้เลยค่ะ เป็นไกเซอร์เหล็กไหลเหล็กดูดเนาะ สีเขียวอมฟ้าแบบนี้หรือสีเขียวปีกแมงทับเนาะ สวยๆจ้ะด้านหลังเป็นองค์สมเด็จโตประดับนะคะ เบอร์ 25 EP 53 นะ 500 ส่งฟรีแล้วเก็บปลายทางได้จ้ะ ถัดมาค่ะนี่ รายการนี้เป็นเบอร์ 26 ค่ะ เป็นเซตสีปางสมเด็จฐานคุดจันเหล็กไหลเหล็กดูดดูดติดนะ เหล็กไหลเหล็กดูดดูดติดจ้ะประสูติค่ะ แสดงธรรมนะ แล้วก็ตรัสรู้ค่ะ แล้วก็ปางสุดท้ายจะเป็นปรินิพพานจ้ะ นี่ ด้านหน้าจะเป็นสมเด็จฐานคุดแบบนี้ เหล็กไหลเหล็กดูดดูดติดนะคะ จะสังเกตได้ว่าเนี่ยจะมีเหมือนเม็ดแร่สีดำๆแบบนี้นะคะเนาะรายการนี้เป็นเบอร์ 26 ค่ะ เบอร์ 26 EP 53 ค่ะ เป็นสมเด็จฐานคุดนะ เป็นสี่ปางค่ะ ประสูติแสดงธรรมตรัสรู้และปรินิพพานเบอร์ 26 EP 53 ค่ะ หนูให้ราคาเดิมเลยเนาะ 1,500 จะส่งฟรีแล้วมีบริการเก็บปลายทางค่ะ แจ้งเบอร์พร้อม EP ได้เลยนะคะ เบอร์ 26 EP 53 1,500จะส่งฟรีเก็บปลายทางได้อ่ะบางทีหนูก็ลืมไปชั่วขณะนะคะ แจ้งเบอร์พร้อม EP มาได้เลยเนาะแจ้งเบอร์พร้อม EP ได้เลยเดี๋ยวหันหลังไว้ก่อนเดี๋ยวลืม มาถึงรายการสุดท้ายค่ะ ยิ่งใหญ่อลังการนิดนึงนะเดี๋ยวขออนุญาตถอยหลังกล้อง รายการนี้เป็นหีบสมบัติจ้ะ หีบสมบัติค่ะรายการนี้เป็นเบอร์27นะเป็นหีบสมบัติค่ะ เดี๋ยววัดก่อน เอาขนาดนิ้วหรือเอาขนาดเซนดี ยาว10 นิ้วครึ่ง เนาะ ยาว10 นิ้วครึ่งนะคะ กว้างประมาณ6 นิ้ว และก็สูงประมาณ3 นิ้วครึ่ง เป็นหีบสมบัติค่ะมีที่ล็อกแบบนี้ ด้านในค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตแตะกล้องเนาะ รายการนี้จะเป็นเบอร์27ค่ะเป็นหีบสมบัตินะเบอร์27เป็นหีบสมบัติหีบใหญ่เนาะจริงๆแล้วขนาดเท่าหีบโค้งนะคะแต่ว่าแค่ด้านล่างนี่จะไม่มีขาเฉยๆเนาะเนี่ยอ่ะขนาดด้านในกว้างกว่าหีบโค้งนิดหนึ่งนะคะ นี่ รายการนี้ด้านในมีองค์พระเนาะ องค์พระสมเด็จแล้วก็ประดับสวยๆแบบนี้จ้ะรายการนี้เป็นเบอร์ที่27นะเป็นหีบสมบัติขนาดใหญ่แบบนี้เนาะมีตัวล็อกให้จ้ะ เบอร์27เนาะ นี่ เดี๋ยวปิดก่อน ล็อกได้นะคะ เบอร์27 EP 53ค่ะหีบสมบัติขนาดใหญ่แล้วก็ประดับสวยๆแบบนี้จ้ะ นะ รายการนี้เป็นเบอร์27นะ นี่ อ่ะ หนูขอที่ 2,000แล้วกัน ปกติอะตอนแรกอะมีคนปิดจองไว้นะแล้วเขาก็บิด <laughs> แล้วเขาก็บิดหนูนะ อ่ะหนูให้ที่ 2,000 เลยส่งฟรีเก็บปลายทางได้ค่ะเอาไปเลยนะ <laughs> หวังว่าจะไม่มีใครปิดจองแล้วบิดหนูอีก <laughs> รายการนี้เป็นเบอร์27ค่ะหีบสมบัติขนาดใหญ่ค่ะเอาไป 2,000 จะส่งฟรีแล้วมีบริการเก็บปลายทางจะแจ้งเบอร์พร้อมมีพีได้เลยนะคะ จบรายการสุดท้ายของวันนี้เลยแล้วกันเนาะก่อนอื่นค่ะฝากช่องอีกรอบหนึ่งเนาะท่านใดที่เพิ่งเข้ามาใหม่ฝากกดติดตามค่ะเพื่อจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนคลิปถัดไปสำหรับผู้ที่ติดตามอยู่แล้วค่ะก็อย่าลืมค่ะกดไลค์กดแชร์เนาะเป็นขวัญและกำลังใจค่ะให้ช่องน้อยๆของหนูนะคะเนาะได้นำสิ่งดีๆมาให้ได้ดูได้แบ่งปันกันเรื่อยๆไปค่ะชอบไม่ชอบก็ค่อยว่ากันอีกทีเนาะวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่แวะเวียนเข้ามาดูค่ะขอบคุณและสวัสดีทุกท่านเลยค่ะสวัสดีค่ะ